อันดับนักเรียนทั่วประเทศ
นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานตุ๊บอุบลมิติใหม่โรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาณหอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทั้งชื่นชมการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีเครือข่ายภาคประชาชนและผู้บริหารสถานศึกษาที่ขับเคลื่อนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีซึ่งโรงเรียนต้นแบบคุณภาพมัธยมศึกษาที่มีกลยุทธ์ในการพัฒนาที่ก้าวกระโดดด้วยหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลายและทักษะที่สำคัญในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้ของครูมืออาชีพแบบ Active Learning สู่นวัตกรรมสร้างนวัตกรรมพร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเป็นมิติใหม่ของโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาที่สามารถจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบัน ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเด็กนักเรียนตกหล่นเรื่องความเหลื่อมล้ำโดยให้เยาวชนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษามากที่สุดการจัดการเรียนการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ปลอดภัยด้วยกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้เร่งฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรครูเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การเปิดการเรียน Onsite เป็นรูปแบบที่เด็กนักเรียนมีขบวนการเรียนรู้ได้รอบด้านทุกมิตินอกจากนี้ขอให้เครือข่ายภาคประชาชนผู้บริหารสถานศึกษาสร้างเครือข่ายโรงเรียนเครือข่ายได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้มีความพร้อมได้มากขึ้นตลอดจนการพัฒนาโรงเรียนลดความเหลื่อมล้ำจัดการศึกษาให้มีความหลากหลายพัฒนาสร้างอุปกรณ์ทางการศึกษาสิ่งอำนวยความสะดวกในการศึกษาเป็นพื้นฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับสถานการณ์การศึกษาทั่วโลกให้มีประสิทธิภาพซึ่งเป็นการสร้างคนให้เป็นกำลังของชาติต่อไป
นะคะคณะยกร้าน
นะครับวันนี้ก็ต้องถือว่า